อ่าก็สวัสดีกับนักลงทุนที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องของบอลเต็งคนเทาๆกันเช่นเคย อ่าก่อนจะมาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเลย สำหรับทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาที่คนเทาๆได้ทุกท่านเลือกลงเล่นไป ก็จะเป็นบอลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งทางคนเทาๆได้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คิดว่าน่าจะทำกำไรให้ได้มากกว่า แต่ผลไม่ได้เป็นไปตามที่คาดครับ ผลสกอร์ออกมา แอตเลติโกมาดริดนะครับ ยิงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เสียเต็มกันไปสำหรับท่านใดที่ตามกันในหน้าของ YouTube อ่าเดี๋ยวเรามาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้กันเลย สำหรับทีเด็ดของค่ำคืนนี้ที่คนเทาๆได้มองเอาไว้ก็จะเป็นบอลของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่าง ลีลเจอกับเชลซีนะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสามตรง อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เรทราคาหน้าบ้านผลบอลกันนะครับ ราคาหน้าบ้านผลบอลเรทแรกเปิดอยู่ที่ ครึ่งควบลูก ปัจจุบันขยับไหลมาเป็นครึ่งลูกนะครับ อ่าเปิดเรทราคามาถึงครึ่งเปิดเรทราคามาถึงครึ่งลูกแบบนี้ ให้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีได้เลยครับ คิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าตัวเลขอย่างเบทสามหกห้าเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ เบทสามหกห้าเปิดเรทราคาเอเชียนแฮนดิแคปเรทแรกอยู่ที่ ครึ่งควบลูก ปัจจุบันขยับไหลขึ้นมาเป็น ครึ่งลูก อ่าเดี๋ยวเรามาดูราคาจ่ายของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ราคาจ่ายของเจ้าบ้านอย่างลีลนะครับ เรทแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ปัจจุบันขยับไหลขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเก้า เลยนะครับ ส่วนราคาจ่ายของทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับ เรทแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันขยับไหลลงมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ อ่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่าทางฝั่งของเบทสามหกห้านะครับเขากลัวที่จะจ่ายทางฝั่งของ ทีมต่ออย่างเชลซีมากกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของ เอ่อขออภัยครับ ฟอร์มในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็จะเคยเจอกันแค่สามนัดนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของเชลซีนะครับ เอาชนะมาได้ทั้ง สาม นัดเลย อย่างเกมล่าสุดนี่เชลซีเอาชนะมาได้ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เชลซีเอาชนะมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมสุดท้ายก็ในปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันครับ เชลซีเอาชนะมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง อ่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มในการเจอกันนะครับ จะเป็นทางฝั่งของเชลซีนะครับ ที่ทำฟอร์มเอาชนะได้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มส่วนตัวของลีลล์นะครับ ห้า นัดหลังสุดก็จะชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ อย่างเกมล่าสุดนี่เปิดบ้านเสมอกับแซงเอเตียนมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมก่อนหน้านั้น เปิดบ้านเอาชนะแจ็คโมฟุตมา สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสำหรับลีลล์ในตอนนี้นะครับ อ่าส่วนฟอร์มส่วนตัวของเชลซีนะครับใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็จะชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ อย่างเกมล่าสุดนี่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเกมก่อนหน้านั้นบุกไปชนะนอริชซิตี้มา สามประตูต่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีสำหรับเชลซีในตอนนี้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้ท่านใดคิดจะลงเล่นนะครับ คนคนเทาๆคิดว่าให้ลงเล่นไปทางฝั่งของเชลซีนะครับ คิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน สำหรับท่านใดชอบก็ตาม ท่านใดขัดก็สวน ท่านใดไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งแทงนะครับ เพื่อเป็นผลดีแก่ตัวท่านเอง